สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ คินเนวิลร่วมด้วยช่วยจวกยูโรดาโลสองแข้งผี รอยกินกับแกรี่เนวิลนะฮะออกมาจัดหนักจวกสองแข้งแมนยูโยโรดาโลเกมพ่ายวิลล่านะฮะโอ้ย รอยกินและแกรี่เนวิลนะครับมาตรงกันวิจารณ์หนักผลงานเลนี่ยูโรและดีโกดาโลสองแนวรับแมนยูหลังบุกพ่ายแอสตันวิลล่า แมนยูไม่เคยแพ้ที่วิลล่าพาร์คนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่สองประตูสุดสวยของมอร์แกนโรเจอร์ช่วยให้เจ้าบ้านคว้าชัยชนะติดต่อกันเป็นนัดที่สิบในฤดูกาลนี้และรักษาตำแหน่งในกลุ่มลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไป รอยคินเชื่อว่าผู้เล่นของรูเบน อโมริมขาดแรงผลักดันและความมุ่งมั่นไปบ้าง โดยรู้ว่าคุณอาจมีพรสวรรค์ มากมายแค่ไหนก็ได้แต่เราพูดกันครั้งแล้วครั้งแล้วว่าคุณต้องลงมือทำอย่างจริงจัง เมื่อเกมเริ่มน่าเบื่อในช่วงเวลาเหล่านั้นคุณต้องคิดว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อทีม มีผู้เล่นหลายคนอย่างเช่นดาโลที่ทำไม่มากพอ แข้งชาวโปรตุเกสพร้อมกับโยโร ถูกกองหน้าของวิลล่าที่เล่นได้อย่างดุดันกดดันอย่างหนักหลายคนมองว่าไม่ได้กดดันยูริเตลมันมากพอ ตรงมุมธงก่อนที่โรเจอร์จะยิงประตูที่สองได้ ผมจะไม่ใช้คำว่าแซงนะแต่พวกเขาทำไม่ดีพอและหลังจบเกมผมมองไปที่พวกเขาและผมจะไม่มองทางอื่นเลยผมจะถามพวกเขาว่าพวกนายจะหยุดเขาไหม เหมือนกับประตูแรกเลยตอนที่โรเจอร์ได้บอลออกข้างพวกเราทุกคนนั่งอยู่ตรงนั้น เรารู้ว่ามันอันตรายพวกเขาไม่รู้เลยว่ามันอันตราย ส่วนทางด้านแกลเลเนียก็วิจารณ์ยูโรในทำนองเดียวกันในช่วงก่อนประตูแรกโดยตอนนั้นแมนยูเรียกนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสวันนี้ว่าเดินเตาะแตะอยู่ในสนาม นั่นมันพิเศษมากๆเลยมอร์แกนเล่นได้ดีมากๆประตูแรกจอห์นแม็กกินส่งบอลให้เขาหลังจากแย่งบอลกับลุคชอเล็กน้อย และผมก็คิดว่าในเมื่อโรเจอร์ไม่ได้เข้าไปประกบเขาในจังหวะแรกที่ได้บอลเขาก็เดินไปเรื่อยๆเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาของแมนยู ผมคิดว่าแย่แล้วคุณอาจจะเจอปัญหาแล้วล่ะ เพราะโรเจอร์ทำแบบนั้นได้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเลนี่ยูโรต้องหาทางไปประกบให้เร็วกว่านี้ เขาต้องแน่ใจว่าได้เผชิญหน้ากับโรเจอร์นอกกรอบเขตโทษ แต่พอผ่านไปแล้วโรเจอร์มีพื้นที่และเขาก็ทำได้ดีเยี่ยมจริงๆผมเคยเล่นในตำแหน่งนั้นและเมื่อคุณเล่นกับผู้เล่นที่เก่งกาจคุณต้องขยับเข้าประกบ ถ้าการสัมผัสบอลไม่ดีคุณต้องเข้าไปใกล้ๆและกดดันเขาคุณจะปล่อยให้เขาเล่นแบบสบายๆไม่ได้ เขาเดินเรื่อยเปื่อยโยโรซึ่งเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ความแพ้นอกบ้านทำให้แมนยูพลาดโอกาสที่จะทำคะแนนเท่ากับคู่ปรับอย่างเชลซีและลิเวอร์พูลซึ่งเป็นช่องว่างเพียงเล็กน้อยที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม top four ของพรีเมียร์ลีกนะฮะ เมื่อคืนนี่ก็ขี้กาขี้เลี้ยล่ะบักสองบักนี่โอ้ยบักลูกรักกับบักโยโรเฮ้ย กลัวแมนแลนมาขี่ข้าดาก ของแรงแมนยูไร้ชัยลีกเก้านัดติดเมื่ออูกเตออกสตาร์ทโอ้ยมึงก็ยังเอาลงอยู่สิดีคำสาปอูกเต แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีสถิติไม่น่าจดจำเลยหลังไม่ชนะในเกมพรีเมียร์ลีกถึงเก้านัดติดต่อกัน ที่มานูเอลอูกเตลงเล่นเป็นตัวจริงล่าสุดก็พ่ายแอสตันวิลล่าพร้อมขึ้นแท่นอันดับที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ แมนยูนะครับไม่ชนะเกมในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนับตั้งแต่ที่มานูเอลอูกเตได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเก้านัดติดต่อกันหลังล่าสุดก็เพิ่งแพ้แอสตันวิลล่า สองหนึ่ง สำหรับผลงานของแมนยูในเกมลีกช่วงเก้านัดหลังสุดอูกเตได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็คือการเสมอหนึ่งเกม แพ้ไปถึงแปดเกมโดยจำนวนนั้นก็คือการแพ้ในพรีเมียร์ลีกเจ็ดนัดรวดเลยทีเดียว ส่วนครั้งสุดท้ายที่อูกเตลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วตัวสกัดชนะในลีกก็คือเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะฮะ ด้วยเหตุผลนี้ปัจจุบันอูกเตเลยกลายเป็นนักเตะที่ลงเล่นเป็นตัวจริงในลีกให้กับแมนยูแล้วไม่ชนะติดต่อกันยาวนานที่สุดเป็นอันดับที่สองในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยอันดับที่หนึ่งยังคงเป็นแคลร์เบสันที่เคยทำเอาไว้สิบเกมรวดแต่ของแคลร์เบสันแบ่งเป็นการเสมอเจ็ดเกมและแพ้สามเกมเท่านั้นนะฮะ ผลการแข่งขันของแมนยูในเกมพรีเมียร์ลีกเก้านัดหลังสุดที่มานูเอลอูกเตลงเล่นเป็นตัวจริงนับย้อนหลังจากเกมล่าสุดนะครับแพ้แอสตันวิลล่า สองหนึ่ง แพ้เบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง แพ้แมนซิตี้ สามศูนย์ แพ้เวสต์แฮม สองศูนย์ แพ้เบรนท์ฟอร์ด สามสี่ แพ้บูลแฮมตัน ศูนย์หนึ่ง แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสี่ เสมอแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ และแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เฮ้ยป่านนั้นมันก็ยังมันเอามันลงอยู่น่ะเนาะ ด่วน Breaking News เซเมโยปัดข้อเสนอสเปอร์แล้วนะครับตั้งเป้าซบสองยักษ์แมนยู ส่วนลิเวอร์พูลจ่อปัดหน้าหลังอิซักอาการหนัก เดวิดออสตินนะครับเจ้าพ่อข่าวซื้อขายตลาดระดับที่หนึ่งขยาวงการลูกหนังยืนยันองตวนเซเมนโยปีกฟอร์มฮอตของปนมัด เซโน ข้อเสนอเงินถุงเงินถังจากท็อตแนมสเปอร์เรียบร้อยแล้วเหตุผลเดียวคือใจเขาไปอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ ฟอร์มระดับสัตว์ป่าอมริมล็อกเป้าด่วน นาทีนี้ไม่มีใครร้อนแรงเท่าเซเมโยแล้วนะครับโดยสถิติยิงแปดลูกกับอีกสามแอสซิสต์จากสิบหกเกมแถมเพิ่งโชว์โหดกดประตูใส่แมนยูมันมันมาดทำให้เขากลายเป็น target เบอร์หนึ่ง เป้าหมายอันดับที่หนึ่งที่โรเบน อมริมต้องการตัวไปเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในระบบวิงแบ็ก ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนยู ถึงกับต่อสายตรงถึงเอเย่นแล้วโดยค่าสัญญา หกสิบห้า ล้านปอนด์ในเดือนมกราคมนี้นั่นคือราคาที่ปีศาจแดงพร้อมจ่ายเพื่อแลกกับตัวรุกสารพัดประโยชน์ ศึกสองม้าเรือใบหรือปีศาจแดง ออสเตียนระบุชัดผ่าน เอ็น บี ซี Sport นะครับว่านี่คือสงครามระหว่างสองขั้วอำนาจแห่งแมนเชสเตอร์สเปอร์ทุ่มหมดตัวแต่เซเมโยปฏิเสธอย่างสุภาพเขาต้องการแค่ซิตี้หรือแมนยูเท่านั้น และการตัดสินใจครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จุดแตกหักนะครับแม้แมนซิตี้จะการันตีแชมป์แต่แมนยูโชว์ไพ่ตายเรื่องโปรเจกต์ระยะยาวและตัวจริงถาวรให้กับเซเมนโยบวกกับความคุ้นเคยของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำให้โอลด์แทรฟฟอร์ดอาจเป็นสถานีต่อไปที่เย้ายวนมากกว่า ตัวแปรช็อกวงการลิเวอร์พูลอาจปาดหน้า แต่อย่าเพิ่งมองข้ามหงแดงนะครับหลังจากมีรายงานมาว่าอเล็กซานเดอร์อิซักก็หน้าเป้าหมายหลักเจ็บหนักถึงขั้นพักยาว สถานการณ์ที่แอนฟิลด์อาจเปลี่ยนไปทันที ออสตินทิ้งท้ายอย่างมีนัยสำคัญลิเวอร์พูลแอบชอบเซเมโยมานานอาการบาดเจ็บของอิซักอาจเป็นปุ่มกดให้พวกเขากระโจนเข้าสู่สงครามล่าตัวครั้งนี้เต็มตัว ก็ต้องบอกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ไม่แพงนะครับถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อในเดือนมกราคมนะครับเพราะเขามีค่าจิตวิทยา หกสิบห้า ล้านปอนด์ในตลาดเดือนมกราคมโดยมีผลบังคับใช้แค่สิบวันเท่านั้นเองถ้าช้าหมดอดนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูซึ่งเป็นรอบแรงของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม